ไม้อ่ะ
เออ
เออ
ธรรมดา
เออ อย่างงี้สิ
เฮ้ย
เออ ไม่เร็ว
แข่งเกิน
เฟิร์ส ไม่ได้
ตอนไหนวะ
เติมอีกเอาเหรอลูกที่สองเติมไป
เดี๋ยวเป็นเกม
โอ้ยได้
แบ็คแฮนด์สิแบ็คแฮนด์
เมื่อกี้อะไรจะ
แหม
เฮ้ย
รอรอ
หมุนตัวอีก
โอ้ย
เดี๋ยวก็หมุนตัว
เออว่ะ ตัดจุดอ่ะ พร้อมยัง
โอ้ยอะไรวะ
รอหนึ่งรอหนึ่งสามเซียน โอ้ยเคยเล่นแล้วแพ้
โอ้ยพี่ไม่ได้มา4-5 ปีแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้เกมหนึ่งเลยว่ะ
แหมคอย
ไม่สักคะแนนเลยอะ
ไข่เลยว่า
ใครแพ้เกมศูนย์นะ
ไข่อ่ะ
เฮ้ย มันจะโดนแบ็คแฮนด์ยังไงล่ะ